มาแลกค่าอุทกภัยกันมั่งนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่จังหวัดชุมพรกันเลยค่ะ
ครับ
โดยนพค46ค่ะได้ทำพิธีมอบยาอาหารสัตว์พระราชทาน พร้อมข้าวช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรค่ะ โดยแรกวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ โดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่4 สำนักงานทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ก็ได้มีการจัดกำลังพลจิตอาสาแล้วก็ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยนะคะ รวมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชุมพรค่ะ ได้ทำพิธีมอบยาอาหารสัตว์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำไปมอบให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดชุมพร ซึ่งในพื้นที่ที่เป็นได้รับผลกระทบจากอุทกภัยค่ะ โดยมีพลตรีชูศักดิ์ธีรากิจค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานทหารพัฒนาเป็นประธานในพิธีค่ะ
ครับโดยตลอดทั้งวันได้มีการมอบยาอาหารสัตว์พระราชทานนะครับพร้อมทั้งยาและเวชภัณฑ์จำเป็นแก่พื้นที่ต่างๆของจังหวัดชุมพรประกอบด้วยอำเภอเมืองที่สมาเทศบาลตำบลท่ายาง และก็อำเภอทุ่งตะโกที่ว่าการอำเภอนะครับเกษตรกรณชุมชนรถไฟอำเภอทุ่งตะโกเกษตรกรณพื้นที่ตำบลตากแดดอำเภอเมืองนะครับและการให้การช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับนะโดยหน่วยงานได้เคลื่อนย้ายปศุสัตว์โคจำนวน20ตัวให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยครับและก็วันที่16นะครับเมื่อไรแต่ว่าเนี่ยหน่วยนพค46เนี่ยก็ได้จัดกำลังนะครับในจุดเคลื่อนที่6นายพร้อมด้วยรถบรรทุกให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่หมู่2บ้านเกาะปออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรโดยดำเนินการแจกจ่ายสิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับอาหารกล่อง50ชุดน้ำดื่มจำนวน300ขวดทางนี้นพค46ได้จัดจุดบรรเทาสาธารณภัยติดตามความระวังสถานการณ์ในจังหวัดชุมพรไว้จำนวน6นายเพื่อประเมินสถานการณ์ในการช่วยเหลือในขั้นตอนหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะครับ จากนพค46นะครับ